สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอดตักศิลานะคะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่4มิถุนายนพศ2563ค่ะก็มาพบกับบรรยากาศใต้ล่มไม้ทางบ้านอาจารย์นะคะใต้ต้นกล้วยเหมือนเดิมแล้วก็วันนี้อากาศร้อนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ลมก็แรงเช่นกันนะคะดาวเด่นประจําวันของอาจารย์แอนะคะ6ดวงท่านสามารถนําไปใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกค่ะชอบ เสียงโชคแบบไหนก็นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะคะตัวเลขเหล่านี้นํามาจากท่านอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันตักศลาของเรานะคะซึ่งท่านใดนํามาจากวิชาการให้เลิกขั้นสูงค่ะท่านใดที่อยากจะเรียนนะคะเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านตัวเลขแล้วก็โหราศาสตร์นะคะก็สามารถติดต่อสอบถาม มาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะปกติแล้วอะค่ะทางสถาบันจะเปิดคลาสสอนฟรีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะก็คือท่านสามารถเรียนในวันเดียวก็จบได้เลยหรือท่านใดอยากจะเรียนหลายๆครั้งนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะโอเคค่ะวันนี้เราก็มาเริ่ม กับดาวเด่นประจําวันของวันนี้เลยนะคะดาวเด่นดวงแรกค่ะคือดาวหนึ่งนะคะดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตําแหน่งภูมิปารูแห่งเลิกและยังเป็นอุจจาภพิมุกเกาะอยู่นวังลูกที่เจ็ดมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวังและยังได้นวังปุเอกค่ะดาวเด่นตัวต่อไปนะคะดาวเก้าค่ะดาวเก้าหรือดาวพระเกตนะคะอยู่ในตำแหน่งทาริโทแห่งเริกเกาะอยู่นวังลูกที่หนึ่งมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวังและยังได้วรโคตนวังค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาวเจ็ดค่ะดาวเจ็ดนะคะหรือดาวเสาอยู่ในตำแหน่งโจโรเลิกและยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นาวังลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาเป็นเจ้านาวังและยังได้วารโคตรนาวังค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวสามค่ะดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเพชรฆาตเลิก และยังเป็นอุจจาพิมุกเกาะอยู่นวังลูกที่7มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวังและยังได้นวังบริสุทธิ์ดาวเด่นตัวที่หประจําวันนี้คือดาวสองนะคะดาวสองหรือดาวจันทร์อยู่ในตําแหน่งเพชฌฆาตเลิกและยังเป็นนิดเกาะอยู่นวังลูกที่1มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวังและยังได้นวังบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจําวันนี้คือดาวหกค่ะ ดาวหกนะคะหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งเลิกและยังเป็นจุลจกกักรเกาะอยู่ณวางังลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้าณาวางังและยังได้นาวังบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นหกดวงอาจารย์แอ้ก็จะคัดออกมาเหลือสี่ดวงตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะดาวดวงแรกค่ะอาจารย์แอ้คัดออกมานะคะที่ชอบเลยสองค่ะหนึ่งนะคะหกค่ะ เจ็ดค่ะสองหนึ่งหกจ็ดับคู่สองจับคู่3าได้เช่นสองหนึ่งสองหสองเจหนึ่งหหนึ่งเจดะคะหรือหกเจดนะคะหรือนำไปจับกับในจักรราศีเพิ่มเติมได้เอาตามที่ท่านชอบได้เลยนะคะทุกอย่างใช้สติแล้วก็อยู่ที่เราด้วยเนาะใช้วิจารณญาณในการรับฟังทุกๆครั้งที่อาจารย์แอบบอกไปนะคะ6กับ9เลขเดียวกันทุกครั้งเลยค่ะส่วนใหญ่ บางท่านรู้เสียดายจังเลยอาจารย์เนี่ยหกับเก้าเลขเดียวกันไม่ได้กลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะนําไปพิจารณาเพิ่มเติมได้นะคะและดาวเด่นวันนี้ที่อาจารย์แอชอบตัวเดียวชอบหนึ่งค่ะขอให้ทุกท่านเฮงเรับโชคจับเลขไหนปังเลขนั้นนะคะแล้วก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะอาจารย์แอจับคู่2คู่3ไว้เป็นแนวทางไว้ให้ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมไล์กลุ่มของอาจารย์แอนะคะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแอดไลน์มาที่แอดโหราพารวยแ8แล้วแจ้งทีมงานว่าขอเข้าห้องอาจารย์แอนะคะ แล้วเมื่อเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะได้ลายลายส่วนตัวของอาจารย์แอ้ก็แจ้งนิดนึงค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยมาจากรายการ u t u b e อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งที่อาจารย์แอ้จะได้แจ้งแบบนี้เพราะว่ามีสมาชิกหลายท่านเยอะมากเลยค่ะออแอดไลน์มาแล้วอาจารย์แอ้จะได้แบบดูแลได้ทั่วถึงนะคะก็ฝากไว้เป็นกําลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวันนะคะที่สําคัญนะคะฝากกดไลค์กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็ เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปทุกทุกวันทุกท่านออสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะคะติชมรายการของอาจารย์แอ้ได้แล้วก็อยากจะให้รายการดำเนินไปในทางแนวไหนสามารถเข้าร่วมติชมได้เลยนะคะอยากจะเสนอในอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวอาจารย์แอ้เข้าไปตอบทุกคำถามค่ะอาจจะตอบช้าหน่อยแต่ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้วันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ